เต่าซูคาต้า 5 ตัวนะครับ เนี่ยกำลังกินใบหม่อนแล้วก็ดอก อัญชันป่านะครับ รู้สึกว่าเขาจะชอบมากเลยอัญชันป่า เนี่ยนะครับ ตัวเริ่มโตแล้ว ไซส์เริ่มใหญ่แล้วครับ อันเนี้ย ครบ 2 ปีแล้วนะครับ อันนี้เต่าอายุ 2 ปี ถ้าเป็นเจ้าอื่นตัวใหญ่มาก อันเนี้ยเน้นตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า ให้กินหญ้า 100% ครับ ตั้งแต่ตัวประมาณ 6 นิ้ว ขนาดตัวได้ 6 นิ้วก็ให้กินหญ้า 100% เลย ไม่มีอาหารเม็ดนะครับชุดนี้ ให้กินเฉพาะตอนเด็กๆ ตอนนี้ไม่มีแล้วหญ้า 100% ครับ